ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาตกปลานะครับสองครับหางไปหลิวตัวใหม่นะครับ เป็นหัวกะโหลกนะครับ มาดูผลงานกัน กับหมาย คลองนะครับ คลองล้างละ ปลานิลปลาอะไรไม่ได้ครับ ไม่เอานะ โอ้โหมีสองนะ โอ้โห เป็นไงครับมีคู่ครับ
เหรอ
บอกแล้วครับ
คู่วะ ใช้สวยกันนะ
อุ้ยหลุดนะครับผลงานในสองนะครับ
กัดตุ้มเลยนะ
จะส่งสักหน่อย
โอ้มาสวยกันนะ
เห็นปะคอกอะ
ไหน
โน โหหลุดบนฝั่งนะครับ ดูตัวนะครับอุ้ยผอมนะครับ
ผม
เอ๊ะปลาที่นี่ผอมวะ
มีกินนะ
โอ้ยได้อยู่นะครับ
อุ้ยข้อใหญ่กันนะ
ตีผ่าคอเมื่อกี้ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ไปสองตองเอนะครับ หางใบหลิวตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ